มีแต่เรื่อง สวัสดีจ้าพวกเธอ วันนี้นะจ๊ะเจเจจะพาทุกคนไปดูตำนานผีอมตะของไทยอย่างผีปอบจ้า เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนป่าตามเจเจมาเลย เรื่องราวเนี้ยนะเกิดขึ้นณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมอคล้าย หมอผีประจำหมู่บ้านที่คอยขจัดปัดเป่าความเจ็บไข้ได้ป่วยให้กับชาวบ้าน โดยมีหยิบภรรยาและชบาลูกสาว คอยช่วยเหลืออย่างไม่เต็มใจ แต่ก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอดนะ และแล้วหมอคล้ายก็ต้องพบกับอุปสรรคเมื่อกลุ่มแพทย์อาสาเข้ามารักษาชาวบ้าน จนชาวบ้านที่เคยเชื่อถือและศรัทธาในหมอคล้ายก็เริ่มลดลงเรื่อยๆทำให้หมอคล้ายไม่ค่อยพอใจ จนต้องใช้ไสยศาสตร์เข้าช่วยโดยการปลุกปอบขึ้นมา แต่ก็เดินควบคุมคาถาไม่อยู่ แล้วเรื่องวุ่นๆปนหาของปอบหยิบ และเหล่าตัวจี๊ดประจำหมู่บ้านก็เริ่มขึ้น ไปติดตามเรื่องราวสุดฮานี้นะจ๊ะในบ้านผีปอบ 2008 วันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน เวลา 4 ทุ่ม 5 นาที ทางช่อง True Thai Film ช่อง 137 และ 236 วันนี้เจเจไปก่อนนะจ๊ะ จะไปซ้อมลงตุ่มหนีผีปอบก่อน ไปแล้วละจ้า บาย